สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ นี่ก็คือมะขามหวานนะคะ ต้นมะขามหวาน ต้นมะขามหวาน ซื้อต้นมะขามหวานไปปลูกนะคะ เตรียมที่จะไปปลูกค่ะ ตอนนี้ก็รอที่ส่งของอยู่นะคะ บ้านก็ไม่รู้อะไรนะคะ จัดของส่ง รกรุงรังไปหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เตรียมที่จะจัดของส่งแล้วนะคะ จัดของส่งก็นี่ค่ะ วันนี้จะส่ง6กล่องนะคะ นี่ค่ะ เตรียมส่ง6กล่องไม้พญาแหย่แย้นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ไปเจอพญาแหย่แย้ใหญ่นะคะ สูงท่วมหัวเลยนะคะ ไปขอบูชามานะคะ ขอบูชามานะคะ นี่นะคะ พอดีคนอื่นไปขอนะคะ คนอื่นก็ไปขอบูชาเหมือนกันแต่ไม่ได้นะคะ เพราะอะไรบอกว่าไม่ให้นะคะ แต่ที่พอเราไปนะคะ นี่ค่ะ ดูซิคะลำใหญ่มากเลยนะคะ โตเต็มที่แล้ว5 ปีนะคะ5 ปีเราจะเลี้ยงได้ขนาดนี้นะคะ นี่คือ5 ปีนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากเลยนะคะ นี่ปลูกไว้5 ปีแล้วนะคะ ต้นไม้แย่ๆนี่นะคะ นี่นะคะ ก็พอดีไปเจอนะคะ ก็เลยไปขอกับคนที่ปลูกไว้นะคะ คนอื่นก็บอกเขาบอกอยู่นะคะ ว่าเจ้าของเขาบอกว่ามีเจ้านายก็มาขอ มีเจ้าพระก็มาขอนะคะ ค่ะ แต่ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ให้นะคะ แต่ที่เรานะคะไปขอเถอะนะคะ เลยบอกว่าเอ๊ะคงเป็นของเขาให้ค่ะ มอบให้เราเลย เอาให้เลยนะคะ แล้วก็ไปขอบูชาซื้อนะคะมานะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นสูงมากเลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะคะ ค่ะ ก็ขนาดนี้แหละ5 ปี 5 ปีได้ขนาดนี้นะคะ ก็ปลูกไว้ธรรมดาธรรมชาตินะคะ นี่ ปลูกไว้ธรรมดาธรรมชาติเลยนะคะ ต้นนี้จะปลูกแล้วนะคะนี่ อย่างนี้แหละค่ะ ก็จะไปทำที่ทำตะกรุดนะคะ นี่นะคะ หรือว่าเราจะเอาไปใส่กระเป๋าไปนะคะ กระเป๋าเงินกระเป๋าทองเราเป็นขวัญถุงเนาะ ความเชื่อนะคะ ความเชื่อแต่ละส่วนบุคคลนะคะ เราก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือต้นที่ยังไม่โตนะคะ ในกระถางนะคะ ต้นนี้ยังไม่โตนะคะ ค่ะยังมีในกระถาง ก็จับต้นนี้ก็ 1,500 พร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ 1,000 พร้อมส่งนะคะ 1,000 พร้อมส่ง วันนี้ส่งไปนะคะ นี่ค่ะ จัดส่งเตรียมจัดส่งแล้วก็คือนี่ค่ะ เราจะจัดส่งแบบนี้นะคะ เราจะใส่ตะกร้าไม่ให้ต้นไม้ช้ำเลยนะคะ นี่กองใยนะคะ ใส่ตะกร้านะคะ มัดรัดนี่ค่ะ ค่ะ รัด ต้นผักหวาน ไปเจอต้นผักหวานมะขามหวาน ไปเจอต้นมะขามหวานก็เลยเอาต้นมะขามหวานพันธุ์สีทองมาปลูกด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อจะได้ไร้ขาย ต่อไปนะคะ นี่ เรามาชมดูนะคะ นี่ค่ะ ใบแต่ละใบก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางใบก็จะออกลายเยอะ บางใบก็จะออกน้อยนะคะ แล้ว พอหวยนะคะ พอมาลุ้นรอลุ้นกับย่าหนิงนะคะ รอลุ้นกับย่าหนิงนะคะ รอลุ้นว่า วันที่มีโชคนะคะ เราจะเอาธูปมาเสี่ยงโชคนะคะ เอาธูปมาจุดธูป เสี่ยงโชคดูกับพญาแย่แย้นี่นะคะ เราจะจุดธูปเสี่ยงโชคกับท่านนะคะ ว่าเราจะขอโชคขอลาภด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะขอลูกโชคขอลาภด้วยนะคะ ดูสิคะแตกขึ้นมาแล้วนะคะ ดูสิคะ โอ้โห นี่ค่ะ นี่หน่อซะใหญ่เลยนะคะ นี่ เห็นไหม หน่อใหญ่มากเลยนี่ โอ้โห เริ่มหน่อใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เป็นลำต้นใหญ่แล้วนะคะ ก็5 ปีแล้วเนาะ5 ปีแล้วนะคะ ดูสิคะ5 ปีแล้วลำต้นนี่ มีกี่ต้นนี่ โอ้โห เห็นไหมนี่ โอ้โห นี่ เท่านี้นะคะ ขนาดเท่านี้แหละ จะไปทำเป็นตะกรุดได้แล้วนี่ นี่ใหญ่ เราก็ไปปลูกไว้ไม่นานหรอกค่ะ นี่ค่ะ ต้นเล็กไม่นานค่ะ5 ปี หรือ4 ปีนะคะ ก็จะเริ่ม โตขึ้นมาเท่านี้นะคะ ปลูกไว้สบายมาก ปลูกไว้ที่หน้าบ้าน นะคะ เอาไว้ที่หน้าบ้าน พอคนเดินมาเป็น คือเราเชื่อนะคะว่า เมตตามหานิยมนะคะ เชื่อว่าเป็นเมตตามหานิยม เห็นไหม คนที่จะได้นะคะ เราก็ไปถามเลย เราเป็นคนได้นะคะ ทั้งๆที่เจ้าของเขาบอกนะคะว่า โอ้ เขาบอกว่าอะไรนะ มีคนมาขอซื้อขอบูชาหลายคนแล้วนะคะ แต่ไม่ให้ค่ะ แต่ว่าพอเราไปถามไม่รู้เป็นไงใจอ่อนเลย นะคะ ใจอ่อนเลยให้ทันทีเลยนะคะ ดูสิคะ โอ้โห ต้นใหญ่มากๆเลย นี่นะคะ จะโชว์ให้ดู จะโชว์ให้ดู สูงนะคะ สูงท่วมหัวเลย สูงท่วมหัวย่าเลยนะคะ เจ้าได้มัดไม้ไว้ ไม่งั้นก็ โค้งตกลงมานะคะ ก็ได้มัดเชือกไว้ นะคะ ลำที่จะขึ้นมา ลำต้นนี้กำลังที่จะพุ่งขึ้นมานะคะนี่ค่ะ เราเชื่อกันว่า ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ถ้า ยังไงนะคะ ถ้าจะอยู่ กับเราอยู่ ก็คงจะอยู่กับเราอยู่เนาะถ้ายังไงคะหรือว่าท่าน อยาก จะมาประมูลนะคะ หรือว่าจะประมูลนะคะ ลองประมูลมานะคะว่าให้ต้นเท่าไหร่นะคะ ก็ลองประมูลมานะคะ ค่ะเผื่อจะเป็นของท่านหรือว่าเป็นของย่าละค่ะเอาลองประมูลมานะคะ ว่าให้ต้นเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้ประมูลมาดูสิค่ะ มูลค่าของต้นนี้จะได้ราคาเท่าไหร่นะคะ ค่ะนี่เจ้าชาบูมานอนเฝ้าเลย แม้แต่เจ้าชาบูก็ยังติดเลย นี่ ติดทันทีเลย นี่ เห็นไหม โตมากเลย ใหญ่มากเลย เอามาไว้ที่ หน้าบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้ อะไรจะขนาดนี้เนาะ อะไรจะขนาดนี้นะคะ บ้านย่าก็ยัง รกเก็บไม่เสร็จนะคะเพิ่งทำแพ็คของเสร็จนะคะ แพ็คของที่จะส่งเสร็จ ตอนนี้รอให้รถมารับของอยู่นะคะ นั่งรอรถรับของนะคะ วันนี้ได้6ต้นนะคะ ได้6กล่องนะคะ แล้วก็เป็นกล่องผักหวานด้วยนะคะ ค่ะ เป็นกล่องผักหวานด้วย ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ